อ่ะ ลำดับอนุกรมนะครับที่เราเรียนนะครับโดยปกติถ้าเป็นเด็กมอะไรนะพวกเรานี่มขึ้นม หกใช่ไหมครับ ปกติลำดับอนุกรมนะครับเราจะเรียนแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนอยู่ประมาณม ห้าเทอมหนึ่งนะครับในคณิตพื้นฐานนะครับแต่ที่เราเรียนเนี่ยนะครับจะเป็นลำดับอนุกรมพื้นฐาน คราวนี้ครับเราจะเรียนแบบเวอร์ชั่นเต็มแล้วนะครับอ่ะใครมาแล้วนะครับหยิบสมุดจดขึ้นมาเลยครับลำดับและอนุกรมนะครับลำดับและอนุกรมก็มีสองเรื่อง เดี๋ยวเราจะเรียนลำดับไปประมาณสักวันนี้แหละนะครับเรียนลำดับนะครับและเดี๋ยวคราวหน้านะครับเจอกันคราวหน้าก็จะขึ้นอนุกรมนะครับอ่ะ อ่ะมาแล้วใส่ไปใส่สมุดเลยครับเดี๋ยวสรุปให้ฟัง เอ่อใครที่เคยเรียนของเก่ามาดีเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะทวนนะครับไม่ไม่ว่าทวนหรอกนะครับก็สอนใหม่ตั้งแต่ต้นนั่นแหละนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มมีเนื้อหายากๆเนี่ยทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนลำดับกันประมาณสักสามครั้งครึ่งนะครับนั่นหมายความว่าเราเจอกันอีกอีกครั้งที่สี่นะครับรบกวนเอาหนังสือเล่มนี้มานะครับแล้วก็เอาอะไรนะ กำหนดการเชิงเส้นนะครับที่มันเป็นชีทที่แจกอะนะครับเดี๋ยวถัดจากวันนี้ไปนะครับอีกสี่ครั้งนะครับก็จะใช้นะครับเดี๋ยวใกล้ๆพี่บอกอีกทีนึง ลำดับอนุกรมครับแน่นอนว่าเราก็คงจะต้องเรียนนะครับทีละเรื่องนะครับงั้นเรื่องแรกครับที่เราจะต้องเรียนครับก็คือลำดับนะครับใส่ไปเลยครับลำดับ เนื่องจากเราเป็นคณิตเพิ่มเติมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการสอนความหมายนะครับของลำดับตามนิยามทางคณิตศาสตร์แบบจับๆนะครับแต่ตอนนี้เอาแบบเวอร์ชั่นง่ายก่อนนะครับถ้ามีคนถามว่าลำดับนะครับอ่า sequence นะครับที่เราเรียนนะครับมันคืออะไรนะครับอ่าจดให้พี่เลยนะครับลำดับคือนะครับชุดตัวเลขใส่ไปเลยนะครับชุดตัวเลขที่เขียน อ่าชุดตัวเลขที่เขียนเรียงกันนะครับอย่างมีกฎเกณฑ์อ่านะครับชุดตัวเลขที่เขียนนะครับเรียงกันอย่างมีกฎเกณฑ์แปลว่าความหมายที่หนึ่งครับของลำดับเป็นความหมายแบบชิวๆนะครับอ่าก็หมายความว่าน้องกำลังจะเอาตัวเลขครับมาเขียนเรียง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 กันนะครับแต่ต้องเรียงกันอย่างมีกฎเกณฑ์ถ้าเรียงแบบมั่วๆไม่เรียกว่าลำดับโอเคนะครับอ่าคราวนี้เวลาเราพูดแค่นี้เนี่ยนะครับอาอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับเอาละจดแค่นี้พอแล้วเปิดหนังสือน้องครับหน้าสองครับข้อหนึ่งเริ่มเลยนะครับข้อหนึ่งครับอ่าจะบอกว่าหน้าสองข้อหนึ่งน้องครับทุกข้อมาก่อนเวลามาเทรนคนสอนใหม่นะครับน้องที่มาสอนใหม่เราถามประจำพี่ข้อหนึ่งเนี่ย เวลาสอนเด็กสอนไงอ่ะนะครับพี่ก็ตอบว่าไม่เคยสอนเลยให้เด็กทำเอง ครับและจริงๆแล้ววันนี้ลืมเอาหนังสือตัวเองมานะครับหนังสือพี่นี่อยู่ที่บ้านนะครับถ้าเป็นหนังสือพี่นะจะมีคำตอบเฉลยด้วยนะครับเพราะว่าพี่ฝากลูกชายพี่ทำ ครับเมื่อกี้ยังถามเลยเข้ามาเรียนไหมเออนะครับไม่เอาอะง่ายไร้สาระ จริงครับไม่ได้พูดเล่นครับมันทำเองทั้งหน้าเลยครับทั้งหน้าเนี่ยครับหน้าหนึ่งมันทำเองหมดเลยถ้าเดี๋ยวข้อไหนนะเราไม่เข้าใจอะไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดินออกไปมันรออยู่ ไปถามมันว่าทำยังไงนะครับเออนะครับทั้งหน้าเลยแล้วดูมันทำตัวบ้าๆบอๆวิ่งไปวิ่งมามันทำได้เราทำไม่ได้นี่อายมันชิบหายเลยนะ เริ่มอายแล้วเริ่มอายนิดๆแล้วเริ่มอายนิดๆแล้วง่ายจริงๆทำที่เออให้พี่ทำทำไมเราข้อหนึ่งเออแม่ทำได้ทำได้ถ้าพี่บอกน้องทำได้เชื่อเถอะทำได้บางทีชอบแกล้งป๊อตอาจจะมีข้อแบบสะอึกสะอึกนิดนึงนะครับแต่ทำได้ ข้อหนึ่งครับจงสังเกตกฎเกณฑ์ของลำดับต่อไปนี้ แล้วหาพจน์ต่ออีกสองพจน์อ่านะครับ A นะครับหนึ่งคอมมาสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ใช่ไหมครับโจทย์บอกหาต่ออีกสองพจน์นะครับอ่าถ้าข้อแรกทำไม่ได้พี่ว่าก็ก็ปิดคอร์สเลยก็ได้นะครับถามว่าต่อไปเป็นอะไรก็หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งใช่ไหมครับอ่าบางคนพ่อเป็นอบตใส่แล้วขีดปุ๊บนะครับเลือกตั้งนะครับ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลยใช่ไหมครับอ่าเรียบร้อยนะครับพี่ขีดครบป่ะวะ ช่างมากนะครับประมาณนี้แหละใช่ไหมเออใส่ไปเลยอันไหนง่ายไม่ต้องมาสนใจกับพี่หรอกครับทำไปได้ทำไปเออเดี๋ยวตัวไหนยากๆเดี๋ยวเรียก B ครับเป็นหนึ่งครับเป็นลบสองครับเป็นสามครับเป็นลบสี่ครับช่วยนิดนึงตัวถัดไปก็ต้องเป็นเลขห้าและตัวสุดท้ายเขาบอกหาอีกสองพจน์นะครับจากห้าก็ต้องเป็นลบหกนะครับเรียบร้อยครับโอ้ยนี่เร็วเลยเนาะเออสบายสบาย ข้อ สี่ ครับมีหนึ่งครับมีสี่ครับมีเจ็ดครับมีสิบครับน้องครับช่วยนิดหนึ่งพจน์ถัดไปเป็นอะไรครับสิบสาม สิบสามมาจากไหนครับ อ่ามันจะบวกใช่ไหมมันบวกมาทีละสามใครเรียนมาดีเวลาเจอลำดับที่บวกทีละสามมีชื่อพิเศษด้วยใช่ไหมครับเราเรียกว่าลำดับ เลขคณิตน้องครับทำไมน้องทำหน้าแววตาอ้อนตีนมากเลยเนาะครับอ่าเอาครับข้อสี่ครับอ่านะครับเป็นลำดับที่เราชื่อว่านะครับลำดับเลขคณิตใช่ไหมครับลำดับเลขคณิตก็คือลำดับที่พจน์ถัดไป บวกด้วยค่าคงที่ใช่ไหมบวกบวกบวกนะครับต้องบวกด้วยเลขเดิมด้วยนะครับอ่าจากหนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ สิบสามถัดไปก็จะกลายเป็นสิบหกครับอ่าเรียบร้อยนะครับ A B C D dog ครับข้อ D dog เราบอกว่าเป็นสามครับมีสามมีหกมีสิบสองมียี่สิบสี่ช่วยพี่ด้วยถัดไปเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดมาจากไหนครับ คูณใช่ไหมมันคูณคูณทีละสองลำดับที่คูณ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 ไปเรื่อยๆเราเรียกว่าลำดับ เอาก็คูณไงลำดับ เรขาคณิตโอ้มีอยู่สองตัวนั่นแหละนะครับลำดับเรขาคณิตใครเรียนคณิตพื้นฐานนะครับอ่าตอนม ห้าเทอมหนึ่งครับลำดับของน้องครับปกติเรียนอยู่สองอันครับคือลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิตใช่ไหมแล้วก็จบบทนะครับลำดับเรียนอยู่สองตัวส่วนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมครับเดี๋ยวมีเพิ่มขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ค่อยๆเล่าให้ฟังนะมีสี่สิบแปดยังไม่ครบเลยพี่อีกตัวหนึ่งครับคูณแม่สองได้ เก้าสิบหกนะครับเอาใส่เข้าไปครับเก้าสิบหกนะครับอ่า A B C D E ใช่ไหมนะครับอ่าข้อ E นะครับเอาละครับข้อ E เป็นเลขสองครับคอมมาครับเศษสองส่วนสามคอมมาเศษสองส่วนเก้าคอมมาเศษสองส่วนยี่สิบเจ็ดน้องถัดไปเป็นเศษ สองส่วนแปดสิบเอ็ดใช่ไหมครับแปดสิบเอ็ดมาจากไหนครับ ก็มันคูณใช่ไหมอ่าเอาสามใช่ไหมเอาหนึ่งส่วนสามไปคูณการที่น้องคูณด้วยค่าคงที่แบบนี้ก็เช่นเดียวกันครับข้อ E ถ้าถามว่ามันคือลำดับอะไรตอบไปเลยครับมันเป็นลำดับเรขาคณิตเหมือนกันอะไรที่คูณด้วยค่าคงที่นะครับเราเรียกว่าลำดับเรขาอะไรที่บวกด้วยค่าคงที่เราเรียกลำดับเลขคณิตในโลกนี้ครับมีลำดับเป็นล้านๆชนิดเลยครับแต่ลำดับที่น้องเรียนในเลขพื้นฐานมีแค่สองตัวเท่านั้นครับก็คือเลขกับเรขาจากสองส่วนแปดสิบเอ็ดพจน์สุดท้ายเขาอยากหาอีกสองพจน์ครับตอบทันทีสองส่วนสองร้อย สี่สิบสามขอบคุณครับอ่าเรียบร้อยนะครับเอาต่อไปเลยนะครับ A B C D E F ครับน้องข้อ F นะครับจากประสบการณ์สอนมาหลายห้องบอกเลยครับเชื่อไหมว่าข้อนี้ครับเป็นเลขหนึ่ง สี่ เก้า สิบหกเด็กแต่ละคนทำคนละวิธีเออมีนะมีนะบางคนเนี่ยฉันคิดได้วิธีเดียวไปคุยกับเพื่อนน้องครับไม่ว่าน้องจะคิดวิธีแปลกขนาดไหนสุดท้ายเชื่อพี่ตัวถัดมาถ้าคิดไม่ผิดตรงกันเป๊ะตัวถัดมาเลขอะไร ยี่สิบห้าเชื่อไหมว่ายี่สิบห้าแต่ละคนคิดคนละแบบอ่ะพี่ถามน้องดีกว่ายี่สิบห้ามาจากไหน เอาห้าไปยกกำลังสองใช่ไหมสังเกตหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสองตัวก็เป็นห้ากำลังสองบางคนเอาห้ากำลังสองครับถามใหม่นะครับบางคนไม่คิดกำลังสองก็มีนะเออทำไง บวกเห็นไหมเออคิดไม่เหมือนกันนะครับนี่ดูหนึ่งครับบวกไปสามครับจะได้สี่ สี่ครับบวกไปห้าครับจะได้เก้า เก้าครับบวกไปเจ็ดครับได้สิบหกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบวกมาสามบวกมาห้าบวกมาเจ็ดถัดไปก็ต้องบวกเก้าได้ยี่สิบห้าพอดีใช่ไหมครับงั้นสังเกตนะโจทย์ที่ดีไม่ว่าน้องจะคิดวิธีแบบไหนสุดท้ายคำตอบมันจะเท่ากันนะครับเออเคยเจอข้อสอบโรงเรียนเด็กมาถามถามแค่นี้หนึ่งสองถัดไปเป็นเลขอะไร อย่างเงี้ยเผาโรงเรียนทิ้งเข้าใจไหมมันทำได้เป็นร้อยแบบเลยอีบ้าหนึ่งสองอย่างเงี้ยเรียกข้อมูลมันน้อยไปใช่ไหมเอาหนึ่งสองพี่ถามพี่ตอบสามได้ไหม ได้เกิดอาจารย์บอกตอบสามไม่ใช่ครูคูณทีละสองกูจะรู้ไหม อย่างเงี้ยเรื่องข้อมูลมันน้อยไปนะครับแต่บางโรงเรียนนะครับเหมือนอาจารย์เขาฝันน่ะนะครับเขาตั้งเขาคนเดียวไม่ได้ต้องตอบสี่เท่านั้นพอเราตอบสี่แม่งเฉลยสามกูต่อยแม่งเลยนะครับเออนะครับเข้าใจประเด็นนะเออนะครับนี่โจทย์แม่งไร้สาระนะครับอ่ะต่อมานะครับอ่าอุ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเขียนอย่างเงี้ยบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดมันบวกใช่ไหมแต่บวกเลขเดิมหรือเปล่า เปล่าแปลว่าใช่ลำดับเลขคณิตไหม ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ลำดับเลขคณิตนะเดี๋ยวเด็กมาถามพี่แล้วมันลำดับอะไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆนะครับดูออกไหมเพื่อนบอกว่าเอาแต่ละพจน์ยกกำลังอะไร สองใช่ไหมไปยกกำลังสองนะเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆนะครับมีชื่อด้วยนะครับพี่บอกไว้ก่อนเลยดีกว่าลำดับพหุนามตัวนี้ก็เรียนครับอ่าลำดับพหุนามนะครับ polynomial sequence ลำดับพหุนามนะครับเป็นกำลังสองครับอ่าถ้าวาดกราฟ y เท่ากับ x กำลังสองก็พาราโบลาใช่ไหมอ่านะครับพหุนามพหุนามนี่กำลังสองกำลังสามกำลังสี่กำลังพันกำลังหมื่นได้หมดเลยนะครับเรียกพหุนามนะครับเดี๋ยวค่อยไปเรียนละเอียด G G ก็เช่นเดียวกันน้องครับดู G ปุ๊บบางคนเจอเลขสามเจอเลขสี่เจอเลขหกเจอเลขเก้านะครับเจอเลขสิบสามถามว่าถัดไปเป็นเลขอุ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ลืมเขาสั่งให้ตอบสองพจน์นี่มาไอ้นี่ยี่สิบห้าถัดไปเท่าไหร่ สามหกโอเคนะครับ ส่วนข้อ G ครับสาม สี่ หก เก้า สิบสามถัดไปเป็นเลข สิบแปด สิบแปดมาจากไหนครับ บวกใช่ไหมสังเกตครับหนึ่งกระโดดมาสี่บวกมาหนึ่ง สี่กระโดดไปหกบวกไปสองจริงๆพี่ว่าข้อ G กับข้อ F ก็มุกคล้ายๆกันใช่ไหมครับเออตรงนี้ครับกระโดดมาก็ สามกระโดดมาก็ สี่กระโดดมาก็ห้าใช่ไหมครับแปลว่ากระโดดถัดไปต้องบวกอีกหกเอาสิบแปดไปบวกหกได้ ยี่สิบสี่นะครับเรียบร้อยครับถ้าถามว่า G ชื่อว่าลำดับอะไรก็เช่นเดียวกันดูพี่นะเออพี่เขียนให้ดูทีว่าพูดหลายๆรอบเดี๋ยวเด็กจะได้จำได้หนึ่งกระโดดไปสี่นี่เพิ่มเท่าไหร่ สาม สี่กระโดดไปเจ็ดก็เพิ่มไปสามมันเพิ่มเท่าเดิมใช่ไหมถ้าเพิ่มเท่าเดิมเรียกว่าลำดับเลขคณิตแต่ข้อนี้ครับสาม ห้า เจ็ดใช่เลขคณิตไหมไม่ใช่ดูนะครับสองชั้นชั้นที่สองถ้าชั้นที่สองครับห้ากระโดดอ่ะสามกระโดดไปห้าได้สอง ห้ากระโดดไปเจ็ดก็ได้สองรู้สึกไหมมันเท่ากันชั้นที่สอง เนาะผลต่างมันเท่ากันชั้นที่สอง แม่ไหนๆเราห้องเราก็เรียนแคลแล้วเนาะ ฟังนะ y เท่ากับ x กำลังสองกูว่างมากเลยนะเนี่ยแม่สอนลำดับอนุกรมด้วยแคลคูลัสดิฟรอบแรกได้ สอง x ดิฟรอบสองได้ สองก็นี่ไง ดูดูออกไหมอันนี้พี่ดิฟมา หนึ่งกับสี่จริงๆคือสี่ลบหนึ่ง มันคือ difference มันคือผลต่าง งั้นผลต่างชั้นที่สองจะหลุดพอดี เดาได้ไหมถ้าตัวนี้เป็นกำลังสาม ฮันนะนี่สอนเหนือเลยนะถ้ากำลังสามเองว่ามันจะฮึบฮึบฮึบเข้าใจใช่ไหม ฮึบพี่อะไรวะ อ่ะฮึบกี่รอบ สามรอบจะค่าคงที่จริงเหรอพี่ทำให้ดูด้วยทำให้ดูด้วยระดับเราไม่ใช่ขี้ขี้แม่เรียกอีเยี่ยวนะครับหนึ่งกำลังสามเท่าไหร่หนึ่งสองกำลังสาม แปดสามกำลังสาม ยี่สิบเจ็ดสี่กำลังสาม หกสิบสี่ใช่ไหมสี่กำลังสามห้ากำลังสามร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมน้องฮึบเนี่ยจะตรงพอดีชั้นที่สามงั้นเดี๋ยวไปสอบที่เราเรียนนะครับน้องแค่ลบตามพี่แค่นี้ครับจะชั้นเท่าไหร่เราจะรู้ทันทีเลยนะครับแล้วจริงๆไม่ใช่แค่กำลังสามธรรมดานะครับเป็นตัวอื่นก็ได้เยอะแยะเลยนะครับแต่รู้เพียงแค่ว่าถ้ามันเป็นพหุนามกำลังสองมันจะ difference สองชั้นถ้ามันเป็นพหุนามกำลังสามน้องครับคิดเลขเยอะเลยครับหนึ่งกระโดดไปแปด เจ็ด แปดกระโดดไปยี่สิบเจ็ด สิบเก้ากระโดดไปเป็น ต้องขอยืมแล้วตรงเนี้ย แม่งเริ่มยากแล้วหกสิบสี่ลบด้วยยี่สิบเจ็ดน้องครับสี่ลบเจ็ดไม่ได้ขอยืมแล้วไม่เคยคืนน้องครับ เหลือ สามสิบเจ็ดน้องครับกระโดดมาสามสิบเจ็ดกระโดดมาอีก ไม่ต้องยืมเอาเอายืมตรงสิบสองก็ได้อะเท่าไหร่ หกสิบเอ็ดน้องครับชั้นที่สองชั้นที่สองชั้นที่สองลบกันได้ สิบสองต่อไป สิบแปด รู้สึกว่าแนวนี้ เท่าไหร่นะยี่สิบสี่ใช่ไหม ชั้นที่สาม หกชั้นที่สาม โอ้ยเท่าสักทีเว้ยนะครับเข้าใจเนาะบอกพี่ขาแล้วถ้ามันสี่ชั้นเหรอคะอู้ นะครับจากเยอะจากเยอะจากเยอะแต่แต่จะเป็นอย่างนี้จริงๆตลอดเลยนะงั้นแปลว่าคุณครูตั้งโจทย์มาเยอะขนาดไหนเรียนเสร็จมันจะมีอะไรมีครับเยอะเลยครับอ่าเข้าใจประเด็นนะอ่าเรียบร้อยแปลว่า G ก็เช่นเดียวกัน G ก็เช่นเดียวกันดูมือพี่ชั้นที่หนึ่งเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นใช่ไหมชั้นที่สองไม่เขียนด้วยหญิงวูจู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 น้องครับสายตาเลเซอร์ทุกคนเห็นทันทีเลขอะไรหมดเลยเลขหนึ่งดังนั้นถ้าถามว่า G เป็นลำดับอะไรตอบว่าเป็นลำดับพหุนามและเดาได้ด้วยนะครับว่าต้องเป็นพหุนามยกกำลังอะไรด้วย สองนะแต่ไม่ใช่กำลังสองเพียวๆนะครับมันจะมีพจน์อื่นๆอีกนึกออกไหมมันจะเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับแต่ใส่ไว้ข้างหน้าครับพหุนาม อ่าเห็นไหมยิ่งเรียนบทเยอะขึ้นนะครับเราจะสามารถเอาความรู้บทอื่นมาไขว้ แล้วพอไขว้ปุ๊บนะครับเรื่องนี้จะง่ายด้วยไม่ต้องจำสูตรเยอะยิ่งเรียนเยอะจะยิ่งจำน้อยคนที่ยิ่งเรียนเยอะแล้วยิ่งจำเยอะแสดงว่ามึงเรียนมั่ว เรียนจนเยอะๆเลยนะครับเอ้าทุกเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเมื่อน้องขึ้นสู่ ยอดภูเขาแล้วนะครับน้องมองลงมามันจะเห็นภาพหมดแล้วพอเห็นภาพหมดมันก็ไม่ต้องจำนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในถ้ำไงนะครับมืดไปหมดเลยนะครับแม่งยากเลยนะครับไอ้นู่นก็จำไอ้นี่ก็จำใช่ไหมเออนะครับเพราะเราไม่เข้าใจไงพอเข้าใจมันก็จะง่ายนะครับน้องครับ S บอกเลยครับลูกชายคนเล็กพี่ S ทำไม่ได้ต้องถึงขั้นให้พี่มันทำทีเดียวอ่าพี่บอกแค่นี้ทำไม่ได้ตบหัวทิ่มนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วอยากจะบอกว่าสอนมาหลายครั้งในห้องเนี้ยนั่งกันเยอะพี่บอกเลยต้องมีเด็กม หก ทำไม่ได้อยู่บ้างแหละ และก็ต้องมีคนทำได้แล้วเราก็เชื่อลึกๆว่าคนทำได้ต้องเยอะกว่าคนทำไม่ได้ งั้นหนูส่วนน้อยค่ะ ไอ้ตุเลศถัดไปเลข สิบสามเห็นแม่เสียงดังฟังชัดเลขสิบสามเพื่อนบางคนเฮ้ยเธอสิบสามได้ยังไงอะอ๋อเอาหนึ่งตัวนี้มารวมร่างกับสามตัวนี้ไงเธอนะครับอีนี่เพอละนะครับเพื่อนเขาบอกสิบสามบางคนยังแบบเอออยู่เลยนะเฮ้ยสิบสามได้ไงวะอ่ะช่วยเพื่อนอีกตัวหนึ่งอะไร เดี๋ยวก่อนทำไมได้สองคำตอบอะไรนะ ยี่สิบเอ็ดเห็นไหมนะครับเอาละครับมีใครยังไม่รู้ไหมครับเพื่อนเขาบอกสองตัวไม่รู้อายลิงแล้วนะครับ กำลังอายอยู่กำลังอายอยู่เขาตอบยี่สิบเอ็ดได้ไงอะเธอบอกฉันหน่อยบอกฉันหน่อยเพื่อนเดินไป <laughs> ไม่บอกมึงหลอกเบลนะครับน้องครับแต่ละตัวมาจากไหนยังงงจัง น้องครับเคยดูดาวินชีโค้ดไหม ช่างมันเถอะน้องครับพี่ไม่ได้พูดอะไรก็ได้นะครับที่บ้านมีไฟฟ้าหรือยังครับ นะครับแต่ละพจน์เกิดจาก ตัวหน้านะครับแต่ละพจน์เกิดจากตัวหน้าสองตัวรวมกันเช่นเลขแปดเลขแปดเกิดจาก สามบวกห้าตัวหน้าสองตัวนะครับเลขแปดเกิดจากสามบวกห้าเลขห้าเกิดจาก สองบวกสามเข้าใจไหมเลขสองก็เกิดจากหนึ่งบวกหนึ่งเข้าใจนะครับส่วนเลขหนึ่งไม่มีข้างหน้านะครับเออนะครับนี่ตัวสตาร์ทใช่ไหมงั้นไล่มาถามว่ายี่สิบเอ็ดเกิดจาก แปดบวกสิบสามดังนั้นถ้าพี่กวนตีนหาอีกตัวหนึ่งตัวถัดไปพี่ต้องเอาใครบวกกัน สิบสามบวกยี่สิบเอ็ดได้ สามสิบสี่ใช่ไหมครับอ่านะครับเป็นฟิโบนัชชีนะครับซีรีส์นะครับก็เป็นลำดับใช่ไหมไล่มานะครับอ่าเรียบร้อยข้อ H ครับผ่านไป <coughs> อ่านะครับเอ่อข้อสองเอาไล่มาเลยน้องครับข้อสองก็ทำได้ครับไม่ต้องให้พี่ลงมือครับข้อสองลูกชายพี่ก็ทำได้บอกข้อนี้อ่อนมาก ครับมันอ่าน พี หนึ่ง เท่ากับคูณบวกสอง จริงๆครับไปถามมาดิมันอ่าน พี หนึ่ง เท่ากับคูณบวกสอง พี สอง เท่ากับสามคูณสองบวกสี่ คูณอะไรของมึงนะครับมันยังไม่รู้เรื่องเลยมันจะตอบช้อยถูกเลยอ่ะมึงทำไม่ได้นะมึงอายมันชิบหายเลยนะครับมึงอายจริงๆอ่ะใช่ไหมไอ้ข้อยากอะพี่ว่าข้อสามโอ้ยข้อสามนี่นะสอนเด็กทีเดียวนะหมดเป็นชั่วโมงอ่ะเด็กแม่งงงงงงอ่ะข้อสองใครทำไม่ได้น้องครับแนะนำเลยน้องครับอ่าซื้อใบสมัครรามครับ เพราะแม่งโคตรขอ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 งโคตรง่ายเลยครับข้อสองครับข้อสอบ บี แพท ข้อสองบอกว่า พี หนึ่ง เท่ากับครับ x บวกสอง พี สอง ครับเท่ากับครับ สาม เอ็กซ์ ครับกำลังสองครับบวกสี่ พี สาม ครับเท่ากับ ห้า เอ็กซ์ ครับกำลังสามบวกแปด พี สี่ ครับเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ครับกำลังสี่บวกสิบหกมันถาม พี ห้า น้องครับอุ้ยมึงเอ๋ยทำไม่ได้ก็เลี้ยงควายครับน้อง อ้าวเก็บตังค์ซื้อครบหรือยังควายนะ ดูปุ๊บตอบเลยล่ะกูว่ายิ่งพี่เขียนอย่างนี้นะชัดชิบหายอะไร เก้า x กำลัง บวก เรียบร้อยเข้ามหาลัยด้วยความน้องครับมันทำไปทำได้ใช่ไหมบางคนพี่เขียนเสร็จเฮ้ยมาจากไหนอะ <laughs> มึงเนี่ยมาจากไหนกูว่าก็เกินไปนะดูไม่ออกอะใช่เปล่าตอบช้อยข้อ เออข้อหนึ่งไอ้ไหนเมื่อกี้ข้อ H นะถ้าแบบบางคนดูไม่ออกพี่ว่ายังพอโอเคใช่ไหมอันนี้ดูไม่ออกนี่เกินเกินมนุษย์มนาไปหน่อยนะครับไอ้งี้บางทีต้องสังกงสังเกตใช่ไหมเออนะครับข้อสามจากประสบการณ์สอนหนังสือมาไม่ค่อยเคยเจอเด็กทำข้อสามได้คนที่ทำได้แล้วตอบช้อยมักจะคิดผิดและได้ช้อยแต่ช้อยเสือกถูก ส่วนคนเก่งๆหาช้อยไม่เจออ่าโดยเฉพาะยิ่งเก่งมากยิ่งไม่เจอ เอาชิบหายกูเจอแล้ววะเฮ้ย อ่าลองทำดูลองทำดูเดี๋ยวพี่ลบกระดานให้ข้อสามไม่ไม่หมูนะไม่หมูนะบอกก่อน เออแล้วพี่ว่าพี่ยังไม่เคยเห็นใครเฉลยข้อนี้สวยๆแม้แต่คนเดียวด้วย อ่าแล้วเชื่อไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรานะนั่งเรียนเป็นร้อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีคนเห็นแปลกๆเลยดู เออแบบน้องเห็นเพื่อนคิดนะน้องจะโอ้โหมึงคิดได้ไงวะเนี่ยอารมณ์นี้เลยเราเนี่ยโหเราคิดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ข้อสามครับ ข้อสามเขาบอกว่าจำนวนต่อไปนี้เรียกว่าจำนวนแพทอ่านะครับ แพทแพทนี่มาเป็นตัวนี้เลยนะครับหนึ่งหกพี่เขียนโจทย์ก่อนแป้งเยอะหนึ่งหกสามสองห้า อ่าสามสี่เจ็ดสองหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามสี่เจ็ด อ่าห้าสองหนึ่งหกสามอ่าเก้าศูนย์สามสี่หนึ่งนะครับห้าศูนย์สามแปดหนึ่งอันนี้ก็ว่าแพท จำนวนต่อไปนี้ไม่เป็นจำนวนแพทเอาเป็น no pad เลยแล้วกันนะครับอ่านะครับไอ้ no pad ไม่ใช่แพทนี่เขาบอกเป็นสองห้าหกสี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะแปดห้าสี่อ่ะหนึ่งสองหกสามห้าเอาสามสี่สามสองห้าอ่ะสี่ห้าศูนย์สองหกโจถามข้อใดต่อไปนี้เป็นจำนวนเพจอ่าข้อใดเป็นเพจน้องครับเจ็ดห้าสี่ศูนย์หนึ่งข้อสองหนึ่งสามห้าหกสองข้อสามเจ็ดสองสามสี่หนึ่งกลับไปบ้านน้องครับ ใบหวยเรียบร้อยน้องครับมีเลขให้เลือกอื้อเลยครับน้องเรียบร้อยจากการสังเกตมาเนิ่นนานระหว่างพี่ลอกโจทย์ที่ว่าน้องเนี่ยต้องนั่งสังเกตกันจนเห็นละ น้องครับ มีกฎเกณฑ์ชัดเจนเลยน้องครับอ่าดูจนตาจะร่วงอยู่แล้วกูกฎเหี้ยอะไรวะน้องครับอย่างที่หนึ่งพี่ว่าหลายคนน่าจะเห็นน้องครับนั่งกันตั้งเยอะจริงๆเวลาสอบเอ็นทานนี่เขาน่าจะให้สอบเป็นหมู่คณะเนาะ เราช่วยกันทั้งห้องไปสอบเลยนะครับเถียงกันอยู่ข้อเดียวหมดเวลาสามชั่วโมง น้องครับจำนวนแพทอ่าจะเป็นแพทจะเป็นแพทได้นี่แสดงว่ามันต้องเป็นเลขยังไงครับน้อง เห็นอะไรบ้าง ไม่เห็นอะไรเลยเหรอกูเขียนตั้งนานเนี่ยเห็นอะไรเห็นเลขทุเลศครับอะไรนะ เลขห้าตัวน้องครับจะเป็นจำนวนแพทได้ต้องเป็นเลขห้าหลักอ๋อ คิดไปได้น้องครับนี่ไงห้าหลัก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 เป็นไงล่ะสุดยอดข้อเนี้ยสอนมาหลายปีไม่เคยมีใครตอบพี่ห้าหลักเลยครับ เดี๋ยวก่อนแล้วนี่กี่หลัก ก็นี่ไงเลยไม่ใช่แพทใช่ไหมเพราะมันสี่หลัก เอ๊ะนี่ห้าหลักนะ ใช่ไหมแต่แพทก็ก็ห้าหลักหมดใช่ไหมแต่พี่ว่าถ้าห้าหลักนะครับมึงคงตอบ choice ไม่ได้แล้วล่ะกูว่า ใช่ไหมเพราะ choice ทุก choice มันได้ห้าหลักใช่ไหมงั้นห้าหลักพี่ว่าอันนี้ไม่ work เนาะเอาเปลี่ยนเห็นอะไรอีกนอกจากมันห้าหลัก บวกกันฮะอะไรบวกกัน บวกกัน ได้สิบเจ็ดมีคนงงไหมบวกกันได้สิบเจ็ด เอาเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนแพทบวกกันน้องครับทุกตัวได้สิบเจ็ดครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงเจอเรียกดูมือนะหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกสองได้สิบสอง สิบสองบวกห้าตอบสิบเจ็ด มันไม่บังเอิญหรอกครับเพราะอันนี้บวกกันได้เห็นสิบเจ็ดไหม เจ็ดบวกสามได้สิบแล้วที่เหลือก็สี่ สอง หนึ่งก็เจ็ดรวมกันก็สิบเจ็ดนี่ก็ เห็นสิบเจ็ดนะสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ดและสิบเจ็ดเชดโดมีคนเห็นจนได้บวกกันได้สิบเจ็ดครับ ข้อนี้บวกกันได้ สิบเจ็ดเรียบร้อยตอบข้อหนึ่งครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้บวกเท่าไหร่เนี่ย สิบเจ็ดครับเฮ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย สิบเจ็ดครับ น้องครับไม่บังเอิญแล้วครับอันนี้อะไรครับ เฮ้ย แม่งเล่นของว่ะเจออย่างนี้ในห้องสอบพี่ว่าช็อกเลยนะบางคนนะอุตส่าห์คิดในใจนะบวกกันได้สิบเจ็ดเสร็จกูแน่เสร็จกูแน่อ่านเสร็จกูเสร็จแม่งละเหี้ยอะไรคนตั้งโจทย์มันใจร้ายอะแม่งบวกสิบเจ็ดหมดเลยอะอ่าเอ้ย เห็นอะไรอีกครับ ขี้คู่ เนาะขี้คู่นะครับอ่านะครับเออแบบอะไรแบบควิกอ๋อแบบดูเป็นเด็กขี้คู่อะไรเงี้ยนะเออนะขี้คู่ขี้คู่ยังอุตส่าห์เจอเก่งอะเลขขี้เลขคู่เลขขี้เลขคู่เลข ไอ้สัสดูขี้คู่กี้คู่กี้ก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 ี้คู่กี้คู่กี้ไอ้สัสเจออีกโอ้ไม่ธรรมดาน้องครับมันเป็นขี้กับคู่สลับกันเรื่อยๆดูศักยภาพเด็กติวเตอร์ไม่ใช่ขี้ขี้นะครับไม่ใช่ขี้ขี้เพราะมันเป็นขี้คู่ น้องครับนี่ไงเจอแล้วนี่อะไร ขี้ ขี้ใช่ไหมอ่าข้อหนึ่งผิดข้อหนึ่งผิดเย่เจอสักทีอันนี้ขี้ขี้ผิดอันนี้ ขี้คู่ขี้คู่ขี้ในที่สุดเราก็เจอแล้วอันนี้ คู่ขี้คู่อะไรวะกูงงละ ตกลงตอบชอยข้อ โอ้น้ำตาจะไหลเนาะครับกว่าจะหาเจอแม่ เหมือนเตรียมกันมาได้เราเนาะเออเจอนะตกลงใช่แล้วนะอ่าเรียบร้อย <coughs> ฮะอะไรนะ กูก็บวกลบคูณหารตั้งนาน <laughs> กูก็บวกลบคูณหารตั้งนานกูไม่ได้ดูขี้คู่เลยแม่งออกใช้เลย <coughs> อ่าจริงๆข้อนี้นะครับตอบข้อสามถูกแล้วนะอ่านะครับก็จบเรียบร้อย กลัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวกลับไปไปบ้านนะครับแล้วก็มาเจอเงื่อนไขเดี๋ยวมาถามพี่พี่ถามหน่อยดูมือนะ อันเนี้ยเลขเนี้ย อ่านออกไหม เอาละเอาละเอาละอันนี้อะไรอ่ะ ขี้คู่ขี้คู่ขี้อ้าว แล้วทำไมบอกว่าไม่ใช่แพทอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เออเออ ฮะ มัน บวกกันไม่ได้สิบเจ็ดจริงๆข้อนี้ถ้าอธิบายลึกซึ้งเลยนะครับมันไม่มีกฎข้อใดข้อหนึ่งที่ทำให้เป็นแพทและไม่ใช่แพท กฎที่เขานิยามคือเมื่อกี้ที่ตอบพี่ก็ถูกแล้วนะครับต้องเป็นจำนวนห้าหลัก และ บวกกันที่สิบเจ็ด และต้องคี่คู่สลับกัน ถ้าไปทำปุ๊บเพื่อนถามเฮ้ยมึงอันเนี้ยเห็นเปล่ามันก็คี่คู่คี่คู่มึงดูคี่คู่ไม่ได้หรอกข้อนี้ไม่ได้มีกฎข้อใดข้อหนึ่งทำให้แพทหรือไม่ใช่แพทเข้าใจไหมจะเป็นจำนวนแพทได้มันต้องเอาเงื่อนไขหลายอย่างรวมกัน เชื่อมด้วยคำว่าและเข้าใจนะครับเอ้ยเรียบร้อยแต่จริงๆบางคนก็ดีดูคี่คู่เจอข้อสามคู่ตอบจบแล้ว happy พอเพื่อนถามเสร็จปุ๊บมึงอย่ามาหนักกูกำลังปี้อยู่นะครับอ่านะครับคนกำลังทำได้ถามนู่นถามนี่แล้วกูงงนะครับเอ้ยเข้าใจนะเพราะอันเนี้ยก็คี่คู่ก็จริงแต่บวกกันมันไม่ใช่สิบเจ็ดใช่ไหมครับหรืออันเนี้ยครับบวกกันได้สิบเจ็ดจะมีแค่สี่หลัก ใช่ไหมก็ไม่ใช่ห้าหลักนะครับงั้นตัวนี้ก็เลยไม่ใช่แพทงั้นจะเป็นแพทได้ก็ต้องอันนี้และอันนี้และอันนี้ถ้ามีเวลาจะมีอีกหลายและเลยนะครับ <laughs> เห็นไหมพี่ไม่ได้สอนอะไรเลยใช่ไหมพี่รอน้องตอบใครตอบอะไรพี่ก็เขียนแค่นั้นเองนะครับพี่ไม่รู้หรอก ครับ หน้าที่ของพี่คือพี่ไม่รู้อะไรเลยนะครับอ่านะครับอ่ะเรียบร้อยหยิบสมุดจดครับคราวนี้เราจะเรียนลำดับแบบทางการแล้ว แต่จริงๆนะ ข้ออย่างเงี้ยพี่ว่าอยู่ในห้องสอบแหละเหมือนโชคใครโชคดีเห็นคี่คู่ก็จบจริงไหมใครอุตส่าห์พยายามอ่ะไปบวกลบคูณหารนะนานนะงั้นโจทย์อย่างนี้นะครับพี่บอกเลยครับเป็นโจทย์ถ้าสมมติสมัยพี่เอ็นนะครับถ้าออกอย่างเงี้ยพี่จะเก็บไว้ทำข้อท้ายๆไม่ใช่ว่าทำได้หรือไม่ได้แต่พี่ไม่อยากเอาชีวิตพี่ไปเสี่ยงดวงนึกออกปะคือถ้าเราโชคดีมองเห็นมันก็ตอบเร็วโชคร้ายนั่งมองจนตาถลนก็ไม่เห็นอะแม่งก็ข้ามใช่ไหมครับเปลืองเวลาเปล่าๆเอาเวลาไปทำเนื้อหาหรือบทที่แม่งฝึกกันเจ๊ะเจ๊ะเช่นสมมติพี่สอนแคลใช่ไหมลิมิตและความต่อเนื่องไม่กับ conjugate ไม่กับโลปิตาน diff มันออกชัวร์ๆใช่ไหมครับออกแน่ๆแล้วทำมาแล้วก็จบแต่ถามว่าข้อสอบอย่างนี้ออกอย่างนี้ทุกปีไหม แต่ก็ในรอบสี่สิบปีออกมาข้อเดียวครับ นึกออกปะแต่ถามมันยากไหมเวลาเฉลยก็ไม่ได้ยากแต่อยู่ในห้องสอบเนี่ยพี่ว่าบอกแล้วอยู่ที่ดวงใช่ปะใครเห็นคี่คู่ก็แป๊บเดียวจบเลยอะข้อนี้นะถ้าสมมติพี่มาสอนน้องอะน้องวิธีดูเอาเงยหน้านะคี่คู่ไงจบเลยเหี้ยเอ้ยอธิบายไม่ถึงนาทีใช่ปะแต่ถามอยู่ในห้องสอบเห็นไหม ไม่หรอกบางทีบางคนเห็นอันนี้บางคนเห็นอันนี้ใช่ไหมหรือบางคนอาจจะเห็นอันอื่นอีกเยอะแยะก็ได้ใช่ไหมครับแล้วบางทีโอ้โหเกิดโชคร้ายไม่เห็นคี่คู่เห็นอยู่สองอันนี้นั่งกังกุมขมับหัวแทกโจแทกโจนะครับมันก็ไม่ออกนะครับงั้นจำไว้นะครับเอ่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกถ้าสอบแพทนี่สามชั่วโมงใช่ไหมสองชั่วโมงแรกทำเฉพาะโจทย์ที่เราฝึกมาดี นะอย่างเช่นนะครับในคอร์สพวกจะสอบแพทเนี่ยพี่จะสั่งเลยแคลทำให้หมดแต่ว่าน้องเจอ diff ใช่ไหมถามความชันถามอัตราการเปลี่ยนแปลงถาม integrate ทำให้ก่อนนะครับทำให้จิกบหมดเก็บหมดนะครับไอ้บทประหลาดประหลาดไอ้บทฮะเอาจริงๆนะถ้าถามว่าข้อเนี้ยอยู่ในบทอะไรอะ อยู่ในบทอะไรพี่ถามจริงๆใช่ลำดับอนุกรมไหม พี่ผมก็ไม่ใช่ใช่ไหมก็สังเกตสังเกตเอาใช่ไหมครับเอองั้นบางทีมันจะมีโจทย์แปลกๆที่เอาจริงๆนะพี่เคยทำมาก่อนพี่อธิบายน้องไปดูก็จบแต่อยู่ในห้องสอบเราจะรู้อย่างนี้ไหมบางทีมันไม่รู้ใช่ไหมครับก็จะแดกเวลาเยอะมากนะครับงั้นอะไรที่ไม่คุ้นเก็บไว้ทำท้ายๆแล้วยิ่งถ้าน้องสะสมคะแนนบทที่สำคัญสำคัญได้เยอะแล้วมีคะแนนตุนในกระเป๋าเยอะแล้วใจเย็นๆโจทย์อย่างเงี้ยจะง่าย แต่ถ้า กำลังตื่นเต้นกำลังลอกๆเชื่อกูดิโจทย์อย่างเงี้ยคือโจทย์ยากนะครับเจอเสร็จเอ้ยเอ้ยนะครับอ่าครับเสียชีวิตนะครับเออ อ่ะจดใส่สมุดครับลำดับคราวนี้เราจะเรียนนิยามทางคณิตศาสตร์ละครับ